วันนี้ยายมอนจะพามาเบิ่งการผสมอาหารให้วัวในกรณีที่เฮาบ่มีหญ้าสดนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับระบบฟาร์มที่มีงัวเป็นจำนวนมากนะคะ อันนี้เป็นการเลี้ยงงัวในเชิงธุรกิจหรือจำนวนงัวที่หลายนะคะ นี่ค่ะ วัวหลายๆ ตัวกำลังกินอาหารนะคะ เฮาสังเกตเบิ่งนะคะ จะบ่แม่นหญ้าสดนะคะ เดี๋ยวยายมอนจะมาแนะนำนะคะว่าเฮามีทางเลือกอย่างอื่นแบบใดนะคะ ในการเลี้ยงงัวจำนวนหลายๆ ให้อิหยังงัวเป็นอาหารเนาะค่ะเนาะ หลายๆ คนถามว่าเอาหยังให้มันกินนะคะ เฮ็ดใดเลี้ยงไหวเนาะ อันนี้ยายมอนก็ถ่ายให้เบิ่งนะคะ เป็นการให้อาหารงัวในแบบที่บ่ใช้หญ้าสดนะคะ ซึ่งงัวก็ยังได้สารอาหารครบถ้วนนะคะ ลองนำไปปรับใช้ในฟาร์มของท่านเบิ่งนะคะ อาหารอื่นๆ นะคะ ที่บ่แม่นหญ้าสดก็จะอย่างเช่น ข้าวโพดสับ มันสด กากปาล์ม กากถั่วเหลืองนะคะ มันเส้น หรืออาหารอื่นๆ ที่งัวกินนะคะ ซึ่งอยู่นี่ก็มื้อนี้นะคะ จะเป็นข้าวโพดสับ ผสมกับรำนะคะ แล้วก็หัวอาหารนะคะ อันนี้เพิ่นกำลังผสมอยู่นะคะ แล้วก็กำลังตักแบ่งให้เป็นถังเป็นถังนะคะ คาบละถังแบบนี้นะคะ ต่อตัวนะคะ นี่ค่ะ ผสมเรียบร้อยแล้วก็คือข้าวโพดสับ รำนะคะ แล้วก็หัวอาหารผสมใส่กันเนาะค่ะ ถ้ามีมันเส้นก็ใส่ได้นะคะ ผสมให้เข้ากันแล้วก็จะแบ่งเป็นถังเป็นถัง เอาขึ้นรถเข็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เทยายให้คอกนั่นคอกนี่เนาะค่ะ หน้ารางนะคะ งัวก็จะมีความสุขนะคะ ในการกินอาหาร เป็นการฝึกให้กินอาหารเป็นเวลานะคะ เป็นตอนเช้ากับตอนแลงเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็จะให้ฟาง เห็นบ่ค่ะ นี่ฟางกำลังวางรอนะคะ หลังจากให้อาหารข้นเรียบร้อยแล้ว จั่งสิให้เป็นฟางนะคะ เพื่อจะซ่อยในการตะล่อมอาหารที่เป็นอาหารข้นขึ้นมาเคี้ยวเอื้องเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเพิ่นกำลังจะมายายอาหารนะคะ อันนี้เป็นคอกควายนะคะ อาหารที่มันตักใส่ถังเมื่อกี้นะคะ เพิ่นก็จะมาเทลงตามรางต่างๆ แบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็มีรางฟางนะคะ เพื่อซ่อยในการย่อยอาหารของงัวนะคะ ของควายนำนะคะ ท้องจะได้บ่อืดนะคะ เพื่อนๆ ลองไปปรับใช้เบิ่งนะคะ เฮามีมองหาอย่างอื่นนะคะ ที่บ่แม่นหญ้านะคะ จั่งคอกยายมอนก็จะเป็นเปลือกล้างนะคะ เปลือกล้าง เอามาผสมกับหัวอาหาร